หมดแล้วบ่
ปาดเอาไม้ที่ละปาดปากมันไม้
โหบ่น้อยละซ้ำนั่น
พอดีแหละ
เอ้ย
ใส่พอดีแหละ
หน่อยเอ้ย
เบิดกระเทินซะ ดีเนาะ
นี่อีก
เอาไปจะไปจากน้ำ
เอา
นี่บอก
มึงก็เปิดบ้าง
ซีอิ๊วขาวบอก
ซีอิ๊วขาวเออซีอิ๊วขาว
ใส่ไรแท้ ผู้ใดมาอีกวะ ใส่ โอ้หมอตี
น้ำตาลก็ใส่บาทเนี่ย หวานเรา
ซอสภูเขาหวานสิบ่เป็นเบาหวานบ่
อ๋อเออ
เป็นเพียง เอา
เริ่มแรกครับเราก็ต้องทำความสะอาดหมูซะก่อน ล้างดีๆแล้วก็จะมี ซึ่งหมูตัวนี้ก็มาจากโรงฆ่าที่ได้รับอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ได้ดูลักษณะที่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ นะมันจะเป็นเลขศูนย์ ในส่วนของ นี้เราจะต้องทำเอาไม้มาขัดตรงนี้เพื่อให้มันแผ่ <laughs> เพื่อให้มันแผ่ ทำทั้งสองข้างเอาไม้ทำทั้งสองข้าง
ครับผม
นะ โอเค
เพื่อความสวยงาม
น้ำซึกน้ำมันสิ เดี๋ยวล้างแล้วคอยล้างแล้วเราคอยสีมาอันนี้ก็ถึงเอามาย่างเลย
มันเข้า
ดูหนังนะ
บ่ได้กอยางค่ะ
มีดแทรกเข้าไปนี่
มาพิมพ์ยังบ่เปียกจะเผาล่างหันเลย เล่นเจ็ตสกีมาลั่นเนี่ย
ข่อยเมื่อนะข่อยคันว่ามือง่ายล้างตบลงกัน
ล่อง ขีดเป็นร่อง
ไม่ได้กินเหล้าจักบาทเลย
เพื่อให้น้ำปรุง
น้ำหมัก
น้ำหมักซึมลงไป เข้าเนื้อเนาะ
เข้าเนื้อ
บอกแต่คำเดียวแล้วพวกแงม
ใช้น้ำส้มสายชูนะครับล้างให้สะอาด ล้างก่อนนะครับล้างก่อน
หลายกัน
ไปดูเพื่อนไปเดี๋ยวเมื่อเนี่ย
ไว้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอาซีอิ๊วขวดนั้นมาสูตร5ต้องใช้สูตร5เท่านั้น สูตรอื่นจะใช้ไม่ได้หนังมันจะไม่กรอบไม่เหลือง
ยังไม่เปิดอยู่ขนาด
ต้องใช้สูตรนี้นะครับ ล้างอุ้ย
โอ้
มันโล
มันโหล
รู้จักไหมครับว่ามันโล ต้องใช้สูตร5เท่านั้นสูตร5เท่านั้น น้ำล้างออกเลยครับ เราต้องรีบล้างนะครับเพราะว่าหมูมันจะดำนะครับ ต้องลูบให้ทั่วลูบให้ทั่วนะครับ อ่ะ เราต้องใช้น้ำล้างนะครับ รีบล้างเลยนะครับ
โอ้แบบนี้นี่เอง แห้งเหมือกแห้งเหมือกตื่นมาดิ
ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ โอเค
โอเค
อ่ะไปหันได้เลย โอ้ยลืม เราจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรของเรา มาพี่ ชักกล้องครับ จะเป็นน้ำหมักสูตรพิเศษจากหมูทอดมโนรมนะครับสูตรพิเศษนะครับ ดูครับ
ลืมใส่แล้ว
ไม่ยางไม่ยังหมดถือใหม่
มีน้ำหมักของเราต่างหากนะครับ อันนี้เป็นสูตรลับของเรา เปิด โอเค ทีนี้ใช้ได้ ดูครับขั้นตอน ปิดน้ำแน่นอน ไปปิดน้ำ
หมูทำไมมันแงะลงแบบนั้น ทำให้มันคือหน่อยสิ
ทำมันคือหน่อยหัน
นั่ง
การหัน
นั่งเลย
เอานางหันไปฮักโป๊ะลงหันมันเว้นไป
เออ
โอ้ยมันก็ไว้โพด
ช้าๆ ใจเย็นนะครับ สุดยอด
โอ้มันเห็นเท่ามาได้ หันให้มันคือให้มันมีเฮงหน่อยได้ไหมเปลี่ยนทีมบ้างนะ
อ๋อเริ่มหอมแล้ว
เอาขาลงในทุ่ม
ไก่เปิดหอมแล้ว
สงสัยอันหัวที่ใครมันจะถือกับไฟ
ดูนะครับดูนะครับขั้นตอน สูตรนี้ไม่บอกใครนะครับ
หอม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 มาถึงบ้านนี้เลย
เมื่อเราได้หนังกรอบแล้วเราจะเอาหนังออกแล้วทีนี้จะทำการพิธีการทอดนะครับจะเป็นการทอดทีนี้เป็นสูตรของมโนลม คือในเมื่อเรากินหมูหันแกงกระเบาแล้วเราชอบกินแต่หนังแล้วทีนี้เนื้อมันไม่ค่อยน่ากินแต่เราจะทำให้มันน่ากินเพราะว่าเราใช้เครื่องหมักลงไปเลย แล้วก็ทอดอีกรอบหนึ่ง
อะไร
เสือพ่วง
บักกะแรง ซิกเนเจอร์
ใจไอ้นี่
นุ่งขาเช็ด
บ่เก็บไว้น้ำเจ้า สนุกที่ดิน
ฮะ
โอ้ยมาแปลงเราลมพัด ลมนี่แหละ
ไอ้จิ๊บมันก็เงียบจิ๊บเลยว่ะ คือไฟไฟคือบ่เขา
ขวดโซดาแล้ว
ก็คือบ่อันนั้น ไฟคือบ่มา
อย่างนี้มันก็มาดีแดง
นี่มันบอก ได้นะ
ขั้น
ฝีมือมาจากดงหมูเลยนะครับนี่นะ โรยน้ำมัน ฝีมือหันนี่หมอพัดของเรานะครับผม คนรูปหล่อจากกันบ้านนั้น โคกน้ำสร้าง
ตอนนี้กระเพาะหมอพัดกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันเที่ยงถึงแล้ว
รอ ออกวันออกพรรษาครับถ้าออกพรรษาแล้วกระเพาะจะหายเลยครับผม
ตอนนี้กระเพาะหมอพัดกำลังจะขึ้น
ผมสงสัยอันนึงเอามาปิ้งไงรีดไขมันมันออกแล้วเอาไขมันมาใส่ไหม
คนหันคนที่สามเลยนะครับ ต้องใช้แรงงานประมาณ3 คน ถึงจะได้รับประทาน
หมูมันตัวใหญ่ครับ
เพราะหมูมันตัวใหญ่
สาวสวยคน ชายก็มันรอ อร่อยอร่อย
เทียบเลยนะพัด
เอาตะแกรงนะครับเอาตะแกรงว่าง
พูดตะแกรงดีกว่า
ซุปมาพี่ นี่ นะครับกรีดกลางนะครับ เพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาหนังก่อยเก็บต่างหาก ขั้นตอนต่อไปในจุดหนึ่งหลังจากเราย่างเสร็จแล้วนะให้มันกรอบแล้วก็เราจะลอกหนัง นะครับนี่ขั้นตอนลอกหนังนะครับ เราก็เอาแต่ตั้งแต่ใกล้ๆหู ตรงบริเวณหูนะครับ ไปเรื่อยๆ ลงมาขนาดนี้ ต้นขา
ลอกหนังนี้ลอกหนังเพื่ออะไรครับ
เพื่อว่าเราจะเอามาแปะเพื่อความสวยงามเวลาเราจะแต่งในการเสิร์ฟ นะครับ ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการของจะเป็นหมูทอดนะครับแต่หนังเราเอาไว้อีกส่วนหนึ่ง หนังของเราจะอีกไว้ส่วนหนึ่ง ทุกคนก็เห็นนะครับเคยกินหมูหันของแก่งกระเบาก็จะเป็นสไตล์นี้แต่ของหมูทอดมโนพลมจะแตกต่างก็คือ เนื้อข้างในเราจะนำไปทอด หนักส่วนหนังก็จะไว้ต่างหากนะครับ
หมอตีปัญหาสร้างที่เว้นมาก
บ่มีประโยชน์ประโยชน์จากยัง
บกของสนาทีเจ้า
เบิ่งเสียงกรอบก็รู้นะครับว่ามันกรอบแค่ไหนหนังของเรา
อืม
แกะเลยครับแกะเอาหนังไว้ ใจเย็นครับครับ ในขั้นตอนตรงนี้ จำไว้นะครับตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน เห็นไหมครับ เราต้องเก็บไว้ตรงนี้
แก่แล้วยังไม่รวยนะครับ แก่แล้วก็มีแต่ ลมหายตายไปนะครับ
เรียงไว้เรียงไว้ครับ ตำแหน่งไหนครับ ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้
อืม
หนังก็จะวางไว้แบบนี้
อืม
เพราะว่าเราจะได้รู้ตำแหน่งเวลาเรามาเวลาจะเสิร์ฟนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เอาไปทอดก่อน เพื่อให้เข้าสู่เป็นหมูทอดมโนภิรมย์นะครับ เราจะไปทอดโดยใช้น้ำมันกระทะใหญ่
เอาสองชิ้นเลย เนาะ
จะใช้
เปิดหัว เออ ครับผม โอเคเลย
ซึ่งนะครับ อันมีดเท่าใหญ่ๆไปใส่ล่ะ มีดตัวใหญ่นะ
อืม
ผ่าครึ่งเลยนะครับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการของหมูทอดมโนภิรมย์
อืม
มาวันนี้ตอนนี้ไปสู่กระบวนการในการทอด
อืม
แนวยาว
อืม
แนวยาวพอเพียง
อืม
แนวยาวมันจะตักได้
นี่เราเข้าสู่กระบวนการทอด เขาตัดสามส่วนสี่ส่วนกันทั้งหมดเลย
อืม
เอาที่ดูคู่ย้อนลงรถนะ
เออ
เอาละครับ เข้าสู่กระบวนการทอดแล้วครับ ปล่อยลง โอ้ย เอา
ทอดกี่นาทีครับเนี่ย
ประมาณ 20 กว่านาที
ครับผม
ยำตัวเทีย เอามาละลายกัน
ตัวความสวยงามเนี่ยเขาถ่ายรูปถ่าย
อืม
เก่าน่ะ
โตทางนั้นบ่ เออ
สวยงาม สวยงาม
อืม จวด
ฟังลง
ประกอบ ประกอบ ลงแล้วประกอบลง
ใหม่เด้
ตัวเห็ดมันคุยกันมัน
เอาประกอบแล้วครับตอนนี้
เอาหนังไปแปะมัน
หนังไปแปะเอาหนังมาแปะนะครับ ประกอบทุกส่วนครับ เราต้องจำให้ดี นะ แสบบ่แสบเบิ่งกลางจับ
อยู่ในกระมังพลา
ตัดละบ่ตัดละบ่
ยัง
ซอยซอยซอย ซอยแตงมันกินกับหมูเลย แข็งโคตร ไม่ใส่น้ำ
หัวหน้าต้องค้นก่อนได้น้ำมันอยู่ข้างใต้พุ่น
วาย
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวจะเด็ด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 อันนี้ใส่นะ เสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับหมูทอดมโนภิรมย์คอนเทนต์ใหม่ของ กลุ่มวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ สินค้าเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มตำบลชะโนด คงเจอกันในอีกไม่กี่เดือนนะครับ เดือนกุมภามีนาเมษานะครับ ก็จะเจอกันที่หาดมโนรมพิรม คอนเทนต์นี้เกิดจากขบวนการจากVIO และ BMC แล้วก็เป็นธุรกิจ ชุมชนของ ตำบลชะโนดนะครับ ที่เราคิดค้นกันขึ้นมานะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวตำบล ชะโนด อีกทั้ง เป็นการส่งเสริมการเลี้ยงหมูพื้นเมืองของเราในเขตตำบล บ้านใหญ่นะครับ คงเจอกันอีกไม่นานครับ ไม่นานเกินรอ นะครับ เดี๋ยวเราเลยไปลองชิมดูนะครับ บอกดังๆเนี่ย
ลองน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มทั้งสองมีทั้งสองอย่าง
น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหวาน
อือหือเสียงกรอบ เสียงกรอบ
ฟังเสียงก็รู้ครับฟังเสียงก็รู้ครับกรอบกรอบกรอบอร่อย เนื้อก็สุกเนื้อข้างในก็ สุกกรอบครับเนื้อข้างในก็กรอบครับดูข้างในครับ ดูข้างในครับจะไม่ได้กรอบแต่หนังนะครับ เนื้อข้างในก็กรอบ ครับสูตรนี้โอเคโอเคครับสูตรนี้โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หมูทอดมโนภิรมย์
หมูทอดนครพนมครับ
ขอเชิญชวน
เชิญชวนนะครับ
มาชิม
เป็นนั่นของตำบลชะโนดครับชะโนด โอเคครับโอเคครับอร่อยครับรับประกัน
มึงเนี่ย
อร่อยอร่อย
เออทำมาเอ้ยมา พี่
มาไหนเยี่ยมอ่ะ
วันนี้เขาเอาไม้ปิ้ง
ของแซ่บเลยนะ
ไปเลิกมาต้องเซลฟี่ยังที่ได้ของกองน้ำมู
แซ่บ กินตอนเนี้ย
โอ้ย ให้ฉีกเบิดขาไปครับ ไม่ถึง10 นาทีเหลือเท่านี้ครับ
หยุมกัน
10 คนกินไม่หมดครับ โอ้โห ไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับ อร่อย แต่หมูเราตัวใหญ่มากนะครับ
อร่อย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 
ตรงน้ำลายผมพ่ออะไรครับหมูทอดหาดมโนภิรมย์พร้อมเสิร์ฟครับ
เออนั่นแหละ คอยกันไป
แซ่บเราที่มันเนี่ย
กำลังเฮ็ดงานให้ปอใหญ่อยู่ปอใหญ่ไม่เห็นรูปแล้วเนาะหามเอ้ยบ่